สวัสดีค่ะ หนูดี MotorField นะคะ วันนี้นะคะ หนูดีจะพามาชมเจ็ตสกีที่ลูกค้านำเข้ามาที่ศูนย์ MotorField ของเรานะคะ เพื่อติดตั้ง accessory เสริมจาก SEADOO มีอะไรบ้างตามไปชมเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่ลูกค้าเห็นตรงนี้ก่อนเลยนะคะ สีแดงๆเนี่ยจะเป็นเอ่อทุ่นกันกระแทกนะคะ ซึ่งเราจะต้องติดตั้งอะแดปเตอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทุ่นกันกระแทกเวลาเราเข้าโป๊ะต่างๆนะคะ วิธีการใช้ก็คือเสียบตรงช่วงเสาตรงนี้นะคะแกนการตรงนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ล็อกอย่างนี้ก็คือ สามารถกันกระแทกเวลาที่ลูกค้าเข้าโป๊ะได้นะคะ ก็จะติดตั้งข้างละ สอง จุดค่ะ ค่ะ แล้วก็ด้านข้างเรือนะคะ จะติดตั้งฐานนะคะสำหรับรองเหยียบหรือว่ากาบเรือนะคะ โดยลูกค้าเนี่ยจะพบได้นะคะกับรุ่น Fish Pro แต่ถ้านอกเหนือจากรุ่น Fish Pro เนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้งเพิ่มได้เหมือนรุ่นนี้นะคะ และด้านข้างนะคะก็มีติดที่รองแก้วนะคะ ซึ่งเป็น accessory เสริมใหม่จาก SEADOO เขาเลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะซื้อที่เสียบคันเบ็ดนะคะ ติดตั้งเพิ่มได้นะคะ เวลาบางทีจะเสียบคันเบ็ดนะคะ ก็ ล็อกเข้าไปอย่างนี้ เวลาเลิกใช้ก็กดออกมาปลดออกมาได้ค่ะ แล้วก็ลำนี้นะคะมีติดตั้ง จี พี เอส Garmin ด้วยนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยมักจะพบเห็นนะคะ จี พี เอส Garmin ในลักษณะนี้กับรุ่น Fish Pro นะคะ แต่ว่าเรานะคะก็สามารถที่จะเอาตัวฐานนะคะอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยติดตั้งกับรุ่นของ Jetski ได้นะคะ แล้วก็ติดตั้ง จี พี เอส Garmin นี้ ซึ่งสามารถที่จะดูแผนที่นะคะ แล้วก็วัดความลึกน้ำได้ค่ะ
ด้านหน้าหัวเรือของ
SEADOO นะคะ ก็จะมีที่เก็บของที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่ลูกค้ามักจะเจอนะคะ ก็คือของที่มันเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่สามารถจัดสรรได้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตะกร้านะคะ ที่ซื้อเพิ่มติดเข้าไปได้นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาของกระจุกกระจิกนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็หยิบได้ง่ายค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือกล่องพวก อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเก็บเข้าไปตรงช่วงด้านหน้าหัวเรือได้นะคะ โดยข้างในนะคะก็จะมีนกหวีดนะคะ เชือกนะคะ แล้วก็ไฟฉายค่ะ พอเวลาใช้นะคะ ก็เก็บเข้าไปอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ล็อกเข้าไปเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ที่ MotorField Thailand นะคะ ตั้งอยู่ถนนพระรามสอง มหาชัยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูดีด้วยนะคะ เบอร์หนูดีนะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง หก เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด สวัสดีค่ะ